สวัสดีครับ ชอช้างพาเข้าครัวพามาชิมนะครับ นี่คือยำ แมงกะพรุนหรือพร่าแมงกะพรุน ของดีจากทะเลอันดามัน สวัสดีครับ นี่ทำพร่า ส่วนผสมของพร่าก็มีตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอยหอมพริก มะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มะนาว เพื่อนฝากแมงกะพรุนมาให้ชิม ลองเอามาทำเมนูมีสักอีกสักสองสามเมนูเดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับแต่วันนี้จะทำ พร่า พร่าสมุนไพร กินคล้ายๆเมี่ยง ตัวแมงกะพรุนตัวเนี้ยดีเพราะว่าหนึ่งไม่มีทราย เอ่อมันเป็นแมงกะพรุนดองเค็มมาแต่ว่าเราเอามาแช่น้ำอ่ะสักประมาณสักสองชั่วโมงแล้วก็ล้างน้ำผ่านน้ำประมาณสักสองสามครั้ง แล้วก็เอาไปสะดุ้งน้ำเดือด แล้วก็แช่น้ำเย็นแล้วก็ยำ ยังกรอบมันจะมีกลิ่นเหมือนเอ่อ ทะเลทะเลพวกสาหร่ายพวกอะไรแบบเนี้ยอร่อยฮะอร่อยอร่อยมาก ลองชิมดูนะไม่เค็มเลยอะพอแช่น้ำทำวิธีแบบที่เขาบอกอะจะไม่เค็ม จัดปะ พร่าแมงกะพรุน อืม อืม กรอบ เด้ง ไม่ต้องใช้ไม้เลย อืม รสชาติดีด้วยมันมีกลิ่นของตัวมันนะเป็นกลิ่นน้ำทะเล โอ้ยโดนเครื่องยำเข้าไปเครื่องพร่าเข้าไปตะไคร้มะม่วงเปรี้ยว ใบมะกรูดเข้ากันมากโห อร่อยนะเนี่ย อืม แซ่บมาก อืม ครับ อร่อยอะอร่อยอร่อยเลย กินกรุบกรุบคล้ายๆปลาหมึกดองนะที่ก็มาใส่เย็นตาโฟอ่ะ แต่มันหอมมันมีกลิ่นของมันหอมสะอาดอร่อย อืม ธรรมดาเคยซื้อมา เอามาทำมันจะมีทรายเยอะไงเราแช่แล้วเรา เคลียร์ทุกอย่างแล้วมันก็ยังฝังอยู่ในนี่นี่ไม่มีเลยนะไม่มีสักนิดเดียวเลยจริงๆอืม เห็นบอกว่าเป็น แมงกะพรุนแถวพังงา เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ดูสิแล้วก็โทรสั่งเอานะครับ อร่อยอร่อย มีคุณสมบัติ คือ เป็นแมงกะพรุนที่ว่ากินแล้วมันมีคอลลาเจน มันมีคอลลาเจน
วิดีโอ
อร่อยมาก
พูดจริงในนั่นก็จริง
อืม
อายำแมงกะพรุน
อืม ลองสั่งมาชิมดูนะครับ อร่อยอร่อยจริง สุดยอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงช้างด้วยนะครับบ๊ายบาย